คนแห่เต็มร้านทองหลังเห็นราคาทองล่าสุดวันนี้ 24 พฤษภาคม 2564 ราคาทองคำล่าสุดวันนี้วันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เปิดตลาด เมื่อเวลา 9:24 น.ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับพุ่งขึ้นอยู่ที่ 100 บาท จันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เปิดตลาด เมื่อเวลา 9:30 น.ปรับขึ้น 100 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งเดียวของวันเสาร์ที่ปรับขึ้น 50 บาท ทุบสถิติสูงสุดใหม่ของปีซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนส่วนสัปดาห์ที่แล้วราคาทองปรับขึ้นรวม 600 บาท ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 27,900 บาทขายออกบาทละ 28,000 บาท ในส่วนของราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,394 บาท 12 สตางค์ขายออกบาทละ 28,500 บาท